เป็นผักหวานปีนี้อ่ะใส่ลงไปค่ะ หนึ่งต้นกี่ต้นแล้วคะลูก
สี่ค่ะ
หญ้ากาบขาวค่ะนี่ค่ะ แล้วก็มีบัวด้วยค่ะ เนี่ยค่ะบัวแบบนี้ เต็มเลยค่ะเต็มนายังไม่ถอนนะคะบัว นี่ค่ะผักหวานที่เราเพาะไว้นะคะ นี่ค่ะ เพาะไว้น่าจะประมาณสัก หกสิบเจ็ดสิบต้นหรือเปล่าเดี๋ยวคุณแม่จะเอาไปปลูกนะคะเวลาฝนตกก็จะเอาไปปลูกที่ ที่นาค่ะ นี่ตรงนี้สวย เพราะรุ่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าบางต้นก็เล็กบางต้นก็ใหญ่มีช่วงหนึ่งที่ยากขึ้นนะคะแล้วคุณแม่ก็มา มาถอน ถอนหญ้า ไม่รู้มันจะกระเทือนถึง ผักหวานหรือเปล่านะเพิ่งเกิดก็มีเล็กๆเพิ่งเกิดเอง ฝนตกค่ะเมื่อคืนนี้ฝนตก เดี๋ยวเราจะไปปลูกนะคะ ค่ะนี่ค่ะแยกออกมาประมาณไว้ที่รถแล้วหกต้นค่ะ เจอกันที่นานะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ น้องนาน่าก็มาปลูกต้นผักหวานค่ะ นี่เลยค่ะ ที่บ้านเพาะไว้เองนะคะ น้องนาน่าเป็นคน ไปสอยเมล็ดมันลงมาเพาะนะคะ เราเอามาแปดต้นนะคะ
ค่ะไปค่ะเดี๋ยวเราไปปลูกนะคะใส่นี่ไปไหมคะ อันนี้ตัวเล็กอุ้ยอันนี้ขึ้นเยอะเลยค่ะ
คุณแม่ทำหลุมไว้แล้วไว้ให้แล้วนะคะ ค่อยๆฉีกนะคะ เพราะว่ารากเขาอยู่ด้านล่างค่ะ
ดูดูรากเขาสิคะลูกอ๋อมีรากไหมคะ อย่าให้รากมันกระเทือนนะลูก
ค่ะแล้วเราก็เอาลงหลุมไปเลยค่ะ
โอเคแล้วก็ถมค่ะลูก หนูไม่ใส่ถุงมือว้าว
ไม่ นะ
ไม่ต้องแน่นนะคะลูก โอเค อืม คุณลงอีกค่ะลูกทำไมคะ
ขุดลงก่อนอีกนิดนึงนะคะ
ตรงนี้จะเป็นขอบนะคะ ขอบห้วยเลยค่ะ เมื่อคืนนี้ฝนตกค่ะเนี่ยค่ะ เราจะปลูกไว้ตรงขอบขอบตรงริมริมนะคะ ค่อยๆค่ะค่อยๆโอ้ยรากทำไมเขาเป็นอย่างนี้เราไม่รู้ว่าเราปลูกถูกหรือเปล่าวางลงไปเลยค่ะตรงนี้ใกล้ต้นไม้นะคะ แต่ตัวที่เราปลูกก็จะใกล้ต้นไม้หมดโอเคพอแล้วค่ะ เก็บถุงค่ะ เก็บถุงใส่
แม่เร็วหนูคันคะ
โอเคค่ะ ต้นกี่ต้นแล้วคะลูก
สี่ค่ะ
สี่เดี๋ยวคุณแม่จะไปเอาที่รถมาให้น้องอีก สองวันแล้วนะคะ ที่ฝนตก เดี๋ยวเรามาปลูกตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นทางลงไปห้วยนะคะ แต่ว่าตรงนี้คุณแม่จะถมไปนิดนึง ตรงที่เราปลูกไม่ได้ถมนะคะ นี่มีกี่ต้นคะ
สองค่ะ
อืม โอ้อันนี้รากราก คุณแม่ไม่ทราบว่าปลูกยังไงนะทำไมรากเขางอค่ะ เป็นผักหวานปีนี้อ่ะใส่ลงไปค่ะ รากข้างล่างเขางอ คุณแม่เอ้ยทำอย่างนั้นค่ะลูก คุณแม่ไม่ทราบว่าเราทำถูกหรือเปล่า แต่ว่าก็ไม่ได้ทำอะไรรากเขานะคะ ไม่ได้ให้กระเทือน
ใช่เดือน ใช่เดือนเดียว
อะไรนะ ว่ามีไส้เดือนด้วย เราจะไม่ให้รากเขากระเทือน ไม่ไปปลูกตรงโน้นค่ะ เพราะว่าตรงโน้นจะถม
แบบเลย
ค่ะ ตรงโน้นนะคะ เหลืออยู่สองต้น เราจะปลูกใกล้ๆกัน ไหนดูสิลูก ต้นนี้สวยเลยใช่ไหมคะ กี่เหลือกี่ต้นคะลูก
หนึ่งค่ะ
เนี่ยค่ะ รากเขาออกจะงองอใช่ไหมลูก ค่อยๆวางนะลูกนะ อยู่สองต้น โอเคค่ะ เห็นไหมคะ อุ้ยค่อยๆค่ะ
ปลูกเสร็จแล้วนะคะแปดต้นค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราก็จะไปดูน้ำเพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกค่ะเนี่ยเราปลูกใกล้กันทั้งหมดนะคะ โอ้เสียงนกนกอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวลงไปดูน้ำค่ะเพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตก คืนก่อนนั้นก็ฝนตกค่ะก็ได้น้ำมีน้ำค่ะน้ำเยอะเลย เนี่ยค่ะน้ำน้ำขึ้นมาถึงนี่เลยนะคะปกติน้ำจะไม่ท่วมตอนที่เราสูบน้ำก็จะไม่ท่วมมาถึงนี่นะคะ เช้าเช้าค่ะตอนนี้ ประมาณเจ็ดโมงเจ็ดโมงกว่าค่ะแต่แดดแรง ข้าวก็ งามจริงๆคุณแม่ว่าจะเอาน้ำหมักมาหยอดนะคะ แม่มีน้ำหมักเยอะ เดี๋ยวคุณแม่ปิดตรงนี้นิดนึงข้าวเวลาได้ได้น้ำนะคะถ้าได้น้ำฝนเนี่ยข้าวจะงามงามเร็วนะคะงามงามเร็วกว่าข้าว กับน้ำธรรมดาค่ะ นี่แปลงนี้เป็นแปลงที่ ที่เป็นดินแตกอะนะคะ แปลงนี้จะน้ำจะรั่วค่ะ หาตรงน้ำรั่ว คุณตาก็หานะคะ ยังไม่เจอที่รั่วหนักๆค่ะ ยังปิดไม่หมดเลยอะนะคะ รั่วบ้าง ก็ ถ้าในช่วงนี้ฝนตกก็ โอเคอยู่ค่ะ เดี๋ยวเดินมาดูดอกไม้ค่ะ เพราะว่าเห็นมีแค่พุ่มเดียวออกดอกเยอะไหมคะ อืม สวย นี่ค่ะ อุ้ย นี่ก็มีข้างบนด้วย ดูดอกอันนึงค่ะ สวยสวย คล้ายๆดอกรางจืดเลยค่ะ สีม่วงใกล้ เนี่ยค่ะ สวยจัง เป็นดอกสีม่วงค่ะ ให้ดู ตองตึงค่ะ ดองดึงหรือตองตึงนะคะ ใบเขาจะบอบบางมากเลยค่ะ
ค่ะกำลังออกดอกค่ะ บางอันก็บาน บางอันก็เหี่ยวค่ะ
แปลงนี้นะคะจะมีหญ้ากาบขาวน้ำลึกค่ะ เกือบถึงเข่าเลย อันนี้เขาเรียกว่าหญ้ากาบขาวนะคะ นี่ค่ะ ตอนที่คุณแม่ ถ่ายให้ดูครั้งก่อนนะคะ บัวใบเล็กๆเองนะคะ ตอนนี้เริ่มโตละ เต็มเลยค่ะ เต็มนา แต่คุณแม่จะยังไม่ ยังไม่ถอนนะคะ บัว เนี่ยค่ะ นี่เนี่ยเขาจะขึ้นต้นเล็กๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวคุณแม่ถอนหญ้าไปด้วย มีหญ้ากาบขาวเยอะเลย งามๆเลยค่ะ หญ้านะคะงาม
วันนี้คาดว่าฝนจะตกอีกนะคะ
ใช่ไหมคะ
นี่น้องนาน่าก็มาปลูกผักหวานแล้วก็มาดูน้ำค่ะ เดี๋ยวน้องนาน่าก็ต้องไปเอาผักหวานมาปลูกอีกนะคะ เพราะว่าที่บ้านเหลืออีกเยอะเลยค่ะ คลิปนี้ไว้แค่นี้กันนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย love love นะคะ